ดีพี่น้องสบายดีพี่น้องมือสุขุสุขคนมือนี้อากาศดีพี่น้องมือนี้พายุเข่าอากาศดีอยู่แต่ว่าพายุเข่าแต่ว่ามันผลบวแห้งพี่น้องแต่มันมันเป็นแบบร่มพี่น้องมือนี้บรรยากาศดีพี่น้องมือนี้ตื่นมาก็สดชื่นแต่เศร้าแลวพี่น้องก็เลยอยากเก็บภาพบรรยากาศนี่ให้พี่น้องเบิกตรงกันพี่น้องให้พี่น้องได้เบิงได้สนตรงกันพี่น้องจิยอดเลยพี่น้องบรรยากาศจุกกลางทงนากา ตะเวนกันรังข mm hmm. no. <the> ึ้นพี่น้องนี่แหละพี่น้องบ้านเฮาบ่ต้องใส่ปุ๋ยพี่น้องให้นาแบบนาแคมบ้านนะพี่น้องนาตีนบ้านบ่ดจำเป็นต้องใส่ปุ๋ยพอสังเกตขี้ควายขี้งัวเต็มพี่น้องเลยนี่แหละพอนาบ้านนี่บ่ว่าอยู่ไซสพี่น้องมันสิเป็นกว่านาโคกอันนี้แน่นอนเลียวเราคือแบบมีขี้ควายขี้งัวพี่น้องปาเต็มเลยพี่น้องเลยกรสุดยอดเลยพี่น้องบ้านเฮา มัอนี้กับบรรยากาศดีกับพอดีว่ากุ้งตื่นตื่นมาแต่เศร้นา,านะจังหน่อยมันนี้พอดีเดินมาออกมายืนอยู่หนาเฮือนป้าพี่น้องเห็นบรรยากาศยอดเลยมันนี่ก็เลยจะเก็บภาพบรรยากาศนี้ไว้ให้พี่น้องเบิกน้องไกพี่น้องว่าบรรยากาศมัอนี้หาเิ่งยากนอกจากหนาฝนพี่น้องขนันหนาฝน,นาแล้วมันชิมีบรรยากาศแบบนี้พออันนี้มันเป็นเดือนเดือนห้าแล้วพี่น้องมันกลายเป็นยมแรง มันจะแกา้นี้หารบางอย่างบางกุ่งก็เลยจะเก็บภาพบรรยากาศนี้ไว <laughs> ้ สบายดีสามนะิงสบายดีน้องอานนท์สบายดีจ้าพี่นั่งน้องอานไทยน้องอานนท์เอาหม้อให้ลูกใส่หนะใส่แต่เดียวพอละสองสั้นเลยใส่หมวกให้ลูกน้องอานอนท์มาขนาดพี่น้องรถไทยเนี่ยง่ายมากจงใส่ิเป็นชุเพิณารถไทยก็นนอนเนี่ยผู้บ่าวรถไทยบ้านน <laughs> นนท์ต้มข้าวพันธยูพี่น้องนะแต่ต้มข,าขา้าวไม่พันธุวลต้มข้าวต้ม มาเบิกต่อใส่ไหมต้องใส่หมูหยองไอ้ยฝ้าโอ่ใส่หมูหยองไอ้ฝ้ายเด้ออ๋อกินผักขนาดในเนื้อแซ่บไอ้ฝ้ายน้องอานนท์มาขนาดได้หมูหยองเจ้ามูหยองเ้อรายการใส่ผักต้มลิงเนาะสิหมูหยองขอบคุณไอ้ไผ่แต่ละเด้อฝากของเสร็จแทบอร่อยอร่อยมาให้น้องอานนอีกแล้วไอ้ฝ้ายไอ้พงมล่ะกะน้องผู้ไร้ไร้น้องิงคู ป,ปลาแดกปลาลาจะกะเอาไปเลยเด้อเอาไปตำหุงงเลยเพราะว่าตำมุงงแซ่บก่ะปลาแดกก็ปลาแด,ก,ดกคุณพิษปลาแดกปลาลาคุณพิษอ่ะมีสองรสชาติเนาะมันกะตัวหนึ่งหนนัวคักเนาะหนึงนัวแซ่บแซ่บขอบคุณหลายเด้อเด้อได้กินของแซ่บแซ่บอีกแล้วมือในกะสิไปลุยงานต่อพี่น้องกะยังอีกขั้นหนึ่งนาะสิพี่น้อง มันเล็กอีกขั้นหนึ่งแล้วกัซิตี้แบบเทขานพี่นนอะตีแบบแบบก็ต้องขอขอบคุณป้าทั้งยลมันหลายๆเด้อมาสวยสารฝันขอบคราบอกกุ้งก็ได้เงินป้าก็เลยสิบืนต่อนอจิมิีเนาะเทขานแล้วแล้วก็เอาดินเข่าขอบคุณป้าหลายๆ,าายๆที่แรกก็บอกกุ้งก็สมิงว่าสียุดก่อนแล้วเนาะสิโจก่อนเพราะว่าเขาก็ ทืนก็เริ่มบกแหงแล้วหล่ะกันยุดก่อนวะเนะพยพนดีป้าเพิ่นฝากเงินมาสวยเรือก็เลยสิเทคาาให้มันแล้วเลยพี่อ็เอาดินเข่าแล้ะกัพังบึงเงินเดือนจะทูกออกเนาะว่ามันได้เท่าไหรเฮากันสีค่อยเห็ดไปพ่น้องอยีหอยอยากได้ไว้ให้ลูกซ้ายเนาะลูกซ้ายคนเดียว นอ,อนกินหลายปุ้ยลูกกินหลายเยอะปะลมขนาดพี่น้องเนี่ยสวยๆมากก็คือว่าไข่แน่นทั้งใจมังเนาะวังเศร้านี่ป้าพี่น,องงน้องเลยขนาดนอนอยู่ในห้องวะยังวูบวูบวูบเลย,ลายงามเนาะตน้นนี้เนาะต้นดูลายยังงามเนาะพรมปงใหม่เพื่อน้องอ่อนซ้อนขนาดอันนี้เคอรยังเห็นทะเลโขงวะ ทะเลาะก็เวลาฟอร์มประกาศติดจะทั้งป้ายใม่เพื่อนๆบอกลูกป้าเวลาให้ลีงแ่แมนดังไเลยไอ้อนนมาลูกมันหลายลูกมันลลายเด้อไมไอ้นนคนน่ารักสบายดีลุงป้าเราเป็ลูกเจ้า นนจ๋าดีครับซาลอนเออมาแต่เนมพุงกินอย่างพุงกินทอดดีครับลูกเจอที่ก้าหน่อยเหรเอ้ยระวังหัวลูกเหรอวันนี้วันนี้่อยากอยากแห้งเลยเพื่อกินเข้าได้หลายพี่น้อง่วนนี้หรือว่าเป็นน้ำให้กินนมนมวัวแดงบ่เกี๊ยวบ่ เพราะว่าตั้งแต่กินนั้นมานองน,นนรู้สึกว่ากินข้าวลายเนาะข้าวลายกินข้าวเก่งกินข้าวเก่งแล้วพังเลยนอนรู้ไหมโต๊ะเลยลูกนอนนมาเป็นผู้บ่าวรถไทยอ่ะพ่อลง้ไหมผู้บ่าวรถไทยนอน่ะนนใหญ่ไปเลยครับขับรถไทย หาเล่าหาเข่าด้วยฮ่าลมมันนะปวดที่น้องโอ้สุดยอดเลยนี่ไล่มงไล่บอลจะจะได้พี่น้องจะฝาบอากาศขนตกหรือว่าพันยุเข่านะเนาะพายุเข่าสอนนี่อยู่ใส่กันสืบพันกระทบไปพี่น้องแต่ว่าโชคดีบอลเราเงั้นยัง มันนั้นอลายเนาะแต่ว่าเขาแบบเพื่อนไปหลายนั่นแล้วเขาไปก่อไปบวกไปสาบเลยผลตกห้ามเนี่ยมันเสียนเลยเนาะอาสมุนเขาไปสาบมันกะค่อยค่อยเบิ่งอันนั้นดอกะมันก็บวกข้าแล้วมันก็ออกมาอยังไงล่ะว่าห้ามมีลังคาดิแต่ว่าเขาเห็นลังคาก่อนมันกะบวเป็นยังแต่ว่าเขาบุเห็นลังคาเัายังมีลังคา เมื่อว่าในกาตกตอนบ่ายพี่น้องสองเสื่อแล้วกัตอนแรกอีกตกอีกหอมหนึ่งอโนนกินชาอีนล้วบุลูกชาอีนแล้วน้องอโนนวอาพี่น้องคลิปนี้กันชิได้ขอลาไปก่อนได้เพี่น้องเด้อส่วนสามีกับน้องอโนนมือนี้บ่ได้ไปนําเด้อมืุตนี้เด้อเพราะว่ามันลวมงานยนลูกบ่สบายิเลยบ่ได้ให้ไปนํามือนี้ลูกเนาะ ไม่ได้ไปน้ำพอแล้ววนันนีน้านาบวตนาบวต์ก็เพราะว่ามือนี้มันมีพายุเนาะมีพายุพัยุเ<ย>ข่าก็เลยบยายามให้ไปยั่นลูกบสบายๆเนาะไม่บอกุ้งไปกับใครพอละ่ะไปกับลุงอ้าวพี่น้องคลิปนี้ก็จะได้ขอลาไปนะตรงนี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกใจแตหลายเด้อ คลิปใหม่ฟ้าใหม่พอกันใหม่พี่น้องขอฝากช่องลูกชายได้พี่น้อง,น,องน,อน้องอโนนรัชโนนแล้วก็ช่องน้องสาวน้องกอนสาวานัสดีสามยังลรึเด็กไปน้ำผึ้งเถ้าปพาพาไปไลนะ์ <laughs> لي, น้ำผึ้เถ้าเ <laughs> ดฟอลต์และย่อใหม่อยู่นี่ <laughs> ขอลาไปก่อนพี่น้องขอบคุณทุกไลน์ทุกเมินต์ใจพี่น้องขอบคุณที่บอขาำโฆษณาขอบคุณที่เบิ่งช่องกุ้งบอลลาจะจบคลิปพี่น้องเตีว่าห่วมทบทุนสร้างบ้านด้วยกันพี่น้องขอบคุณหลายๆที่บอขาำโฆษณา คลิปใหมฟ่ฟาร์มใหม่พอกันใหม่ได้พี่น้องได้หักแพงคือเก่าพี่น้องสบายดี